เพื่อนเมื่อกี้นะคะก็เป็นคลิปกินมะเขือเทศน,นะคะแล้วเราก็จะมาต่อด้วยสังขยาฟักทองนะคะต้มไอ้นึ่งเละไปไหน่อยะคะ่ะอันนี้เป็นทําเองนะคะมาทานกันเลยค่ะพอดีคลิปได้ฟักทองนะคะมาตั้งแต่ป,ประมาณน,น่าจะที่สอดที่ทแล้วะคะ่ะจะทํากับข้าวหรือว่าต้มกินก็เลยเบือเบ่อ ก็ซื้อไข่มาด้วยซื้อมาไว้นานแล้วคลมมันจะเสียก็เลยมาทําเมนูของหวานจริงๆร,งรลดุนนะคะแหมทำจาจะของอ้วนๆกินนะคะก็พอทานได้ะคะ่ะเป็นวักทองสังขยาก็าทำตามสูตรมอโมของกิ๊บนะคะก็ดูจาก YouTube บ้างก็จะใส่ ก็จะมีไข่ไข่ไก่ใช้ไข่ไก่สองสองฟองแล้วก็กะทิกะทิชาวเกาะหนึ่งกองแล้วก็น้ำตาลแล้วก็เกลือค่ะแล้วก็มาคนๆให้เข้ากันแล้วก็เอาไปใส่นึ่งมันก็รสชาติได้แต่ตรงเนื้อสังขยาค่ะมันยังไม่สวย อยากฟักทองฟักทองมันเนื้อเยอะดีมันก็แซ่บงานกิบเปิดถึงไปด้วยเต็นไปด้วย เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณที่เข้ามาดูค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย